คุณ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 ใส่กอนลา อายุเบอร์มา อายุเมียนมา เมียนมาเมียนมา ใช่เลยครับผมก็ไม่ฉีด แปลว่าฟังลุงเยอะแยะหลายคลิปเนาะเรื่องฉีดไม่ฉีดวัคซีนนี่นะ ใช่แล้วครับผมก็ไม่ฉีดบ้านผมที่เป็นพม่าติดกันทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล ไม่กินยารักษา ไม่กินยา แต่ก็รักษาแบบบ้านๆกัน ไม่มีใครตายสักคนเดียว สรุปหายด้วยธรรมชาติ ผมรักและเชื่อธรรมชาติเท่านั้นครับมันแน่ ชื่นชมธรรมชาติเทิดทูนธรรมชาติ มันก็ดีสิครับ เพราะธรรมชาติเนี่ยมันมัน มันมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับธรรมชาติ พระธรรมมีอยู่ก่อนแล้ว ธรรมชาติเกิดขึ้นอยู่ในท่ามกลางของพระธรรมเห็นไหม <laughs> ใช่นะ เข้าใจนี่มันธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาก่อน แล้วจึงมีวิทยาศาสตร์ตามมาทีหลัง มาก็มาทำลายธรรมชาติคนไม่เข้าใจก็เทิดทูนบูชาวิทยาศาสตร์มาถึงวันนี้ไปต่อไม่ได้ อย่างน้อยสุดเอาชนะไวรัสโคโรนาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงยินดีด้วยครับคุณทราย ที่เข้าใจธรรมชาติอยู่ธรรมชาติใช้ธรรมชาติรักษาตัวเราเองซึ่งลุงก็บอกว่าเป็นซูเปอร์วัคซีนวิธีการหนึ่งในนั้นก็งับอากาศ เอาบอกทั้งหมู่บ้านเลยนะ ลุงหงอกบอกว่า อากาศเป็นยาสูดหายใจเข้าไปเต็มๆกักกลั้นเอาไว้นานๆให้มันสุดขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะครับ สุดลิ่มทิ่มประตู <laughs> สุดลิ่มทิ่มหน้าต่าง กักเอาไว้ แล้วภายในมันจะร้อนครับท่าน ความร้อนตัวนี้นะฮะ มันจะมาสร้างภูมิต้านทานให้เราที่เขาเรียกว่าภูมิต้านทานภูมิต้านทานไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะสร้างขึ้นมาให้นะนะลุงเรียกว่าซูเปอร์วัคซีนสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเราตามกฎเกณฑ์ระเบียบกติกามารยาท ให้กับร่างกายของเราแบบ automatic ทำงานอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงสบายสบายนะเอาแนวทางนี้ไปไปบอกทั้งหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดแล้วก็ทั้งประเทศเลยแล้วก็ around the world ต่างหากโอเคนะครับเอาไปใช้กันให้ทั่วหน้าทั่วตากันเด้อคุณทรายและคนอื่นๆด้วยนะสิบอกให้ โจข่าวครับผม